ฮิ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  หนาวอ่ะ สุขสันต์วันเกิด เนาะอันนี้พี่ไปซื้อให้เด้อ ฮัลโหลตอนนี้เราอยู่ที่ เซ็นทรัลมารีนานะคะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า วันนี้เราจะไปกินอะไรกัน
กินอะไรดีชอบ
วันนี้วันเกิดนวาด วันนี้มากินข้าวกับครอบครัว เย่เย่ ไม่ต้องเสียตังค์ หน้าที่ ประจำ ว้า นี่กับข้าวมาแล้ว อิ่มแล้วค่ะ ประชากรเยอะมาก
ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าของวัน
ขอบคุณเจ้าของวันเกิดนะคะที่เลี้ยงอะค่ะ
เจ้าของวันเกิดที่มากินข้าวไอ้นุ่นเออ เดี๋ยว
นี่อิ่มแล้วมาเดินดูของหน่อย โอ้ยน่ารัก น่ารัก so cute so cute เฮ้ยคนคุณไหมคะทุกคน
ไหนเดี๋ยวไม่ไม่เขาหยิบให้ไหม
อะไรคะคุณนาย
คุณนายอยากได้กระเป๋าอะค่ะ
คุณนายจะเอาใบนี้ค่ะ
แล้วก็จะเอาดีด้วยนะคะ
คุณนายก็เอานั้นด้วยค่ะ
ดูราคาสิ
เออซื้อก็ได้
แค่นี้ขอไม่ได้เหรออะไร
จ่ายตังค์
เออ
สบายใจไหมคะคุณนาย
แม่มหาเศรษฐีของแม่แม่มหา
ห้าแสน คุณนายเดินเข้าไปอีกแล้วค่ะ อันนี้คือร้านโคโมโรยะนะคะ เดี๋ยวไปสแตมป์บัตรจอดรถก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับกันละ
ลูกสาวคนงามของแม่ทำความดี
ตอนนี้น่ากลัวมากถ้ามาคนเดียวนะคะ ไม่ควรถ่าย vlog เราเดินในที่มืดๆและเงียบแบบนี้ แต่เรามีผู้ปกครองอยู่ข้างหลัง เราโอเค โอ้ ป้าป้า กลับบ้านกันค่ะ เย้ เจอกันวันที่สอง วันนี้ก็วันที่สองแล้ว ก็ต้องเดินทางเนาะ ก็เลยไม่แต่งหน้าเดี๋ยวไปนอนบนรถ
จ้า ไม่ได้เจอกันนาน
ถึง Ratchaburi แล้วครับ
มากินอะไรกันคะ
ซานตา
ชาเต็ก
สารเล็ก
ชาเต็กบรรยากาศดีมาก จังหวัดไหน
บรรยากาศดีมาก อยู่ Ratchaburi ราช
Ratchaburi
Ratchaburi Ratchaburi
Ratchaburi Ratchaburi
ต่อลูกจะกินยาก
เป็นยังไงคะคุณนาย
อร่อย
<laughs> ป๊าป๊าไม่กิน
อันนี้อาหารคุณนายค่ะ
คุณนายต้องกินอาหารสุขภาพนะคะ <laughs> ป๊าป๊าง่วง ฮัลโหล ตอนนี้เราถึง ที่พักแล้ว จะเรียกว่าที่พักดีไหม
มาเยี่ยม
เรียกไม่ถูกอะผู้มีพระคุณเออ
ผู้มีพระคุณ
เอาละฮะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว แล้วก็แบตกำลังจะหมด ไว้แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักแล้วจริงๆ คือห้องอะ ห้องเลยอะ ห้องห้อง เจ้าหมูทำอะไรคะ
ทำวิจัย ทำวิจัยแต่เล่นเฟซ
<laughs> เอามาเที่ยวก็ต้องทำงาน เรียกว่าเที่ยวเหรอ ก็เที่ยวนะ
มาพักผ่อน
เออ มาพักผ่อนก็ต้องเอางานมาทำ
มาเยี่ยมเยียน
เราก็ว่าจะยกมานะโน้ตบุ๊กแต่ว่า
สวยจัง ถ้ากินช็อกโกแลตยังสวยนะ พอรู้ต้องเธอต้องทำหน้าประหลาดให้
เราบอกว่าจะเจอกันพรุ่งนี้ใช่ไหม เออ ก็เจอกันพรุ่งนี้แหละ Good morning ทุกคน เช้าแล้วเราจะมาไปดูบรรยากาศกัน
น้องจะตกน้ำนะลูก
มานี่ มานี่
เป็นอาทิตย์แล้วเหรอลูก
เจ้าหนู เจ้าหนู อย่า อย่าลงน้ำอ่ะ น่ารัก เจ้าหนูฟันยังไม่ขึ้นเลย มีเจ้าตัวน้อยด้วยนะ โอ้
ตัวเล็กขนาดนี้มาดูดิ
ป๊าป๊า
มันไม่หวงเหรอ ลูกตัวนี้เหรอ
นูตัวนู้น
ลูกตัวนี้
ไม่หวง
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
ไอ้ตัวนี้ เจอเด็กแอบเข้าห้อง เด็กแอบเข้าห้องเหรอ ก็เดี๋ยว วันนี้ต้องกลับแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะได้กลับกี่โมง เดี๋ยวแต่งหน้าก่อน แป๊บนึงทุกคนตอนนี้ก็แต่งหน้าเสร็จแล้ว เป็นไง ก็รีบๆอะ เดี๋ยวเราต้องออกเดินทางกันแล้ว นะ เดี๋ยวก็จะไปไหน ถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายให้ดูเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ไปละ ปาก โอเค เสร็จภารกิจวันนี้แล้วนะ ไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะคะ ก็ อ่ะ ดูแค่หน้าฉันไปแล้วกันนะวันนี้ เดี๋ยวอาจจะกลับบ้านสักพัก แล้วก็ เดี๋ยวจะกลับไปที่พัก แล้วก็อะไรอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว เพราะว่า พรุ่งนี้มีนัดอีกนะคะ วิวิ เหมือนเลย หมากลัวเราอ่ะ <laughs> เฮ้ยเจ้าหมาน้อยน่ารัก
หนึ่งสอง เมื่อกี้มองอ่ะเอาใหม่ หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง
ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้ว เจ้าหมาน้อยน่ารัก
ปล่อยหนูหนูอยากลงแล้ว
ตัดภาพมาตอนเย็น เรากำลังจะกลับกันแล้วฮะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปไหนกันวันพรุ่งนี้ก็รอติดตามเลย ฮัลโหล วันนี้วันที่ เท่าไหร่แล้ววะ วันที่สี่ป่ะ เออ ไม่ได้พักเลยอะนี่ตื่นเช้ามาก ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ เออเปียไม่เปิดอะ เฟลเฮี้ยๆ วันนี้เราอยู่กับเพื่อนเราด้วยค่ะ <laughs> หาอะไรกินก่อนนะฮะ แล้วก็ดูว่าเราจะทำอะไร นะวันนี้ ตอนนี้เราดูหนัง เพิ่งเสร็จเนาะ ก็ มาซื้อของนิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ซันบิง <laughs> เราก็มากินบิงซูกันเนาะ เพิ่งดูหนังเสร็จเลย เออ หาของหวานตบนิดนึง
เราอยากกินนี่
เอามาแล้วค่ะ เด็กเสิร์ฟน้ำ
ถ้าลงงบเราจะไป dislike เราจะ report
กินอีกแล้ว กินทั้งวัน ใช่ไหมคะชน
เริ่มถ่ายแล้วเหรอหรืออะไร
มึง มึง
อะไรโคตรเสียใจอ่ะ
พูด พูด
โอ้ยเธอ เสียใจอ่ะเธอจะบอลเหรอ
เออ
โอ้ เมื่อกี้แบบเขาเอื้อมมาแล้ว ขนาดนี้คืออะไรอ่ะ เสียใจน้ำตาคลอเลยต้องกิน เขายังอยู่ในกินอยู่ เมื่อกี้แบบเสียใจอ่ะ โอ้แบบ
เออ มาก ดูนางดูนางกวักมือเรียก
กูต้องการให้โดนตรงนี้กูขอโทษ ปันซา
เฮีย
ปันซา
กูจะตัดแต่ตรงที่มึงทำร้ายกูไปลง คอยดู กูต้องขังด้วยปะ
ไม่ต้อง กูจะขนลุก
เฮีย เลอเป็นจังหวะ วันนี้วันที่สิบสองนะคะ วันแม่เราต้องไปวัด ยังไม่ได้นอนอีกแล้ว เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่าย เพราะว่านอนทั้งวันเลยเพลีย นะ เจอกันที่วัด ฮัลโห นี่คือวันที่สิบสองเหมือนเดิมแต่ว่า ตอนเย็นนะคะ แปลงร่างแล้วทุกคน ชาดา
อาบน้ำแล้วสดชื่น
ชาดา
อาบน้ำแล้วสดชื่น
วันนี้มาธีมสีน้ำเงินทางบ้านเลย
โดยไม่นัดหมาย
อย่าลืมกดติดตาม ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ไปละ บ๊ายบาย